ยุพาสมใจโทษทีฉันมาสายลูกชายฉันมาส่งช้า
นี่ทักคนผิดหรือเปล่าคะเนี่ย
ผิดอะไร ฉันอารยาไงจำไม่ได้เหรอ ยุพาสมัยที่เธออยู่ป สามนะ เธอล้มจนกระโปรงเปิดเลย ส่วนสมใจอะเธอแอบชอบไอ้แดงตอนป สี่ และนอกจากนั้นนะฉัน
พอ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 ทำไมถึงยังสาวขนาดนี้เนี่ย
ขายของเลยแล้วกัน ริ้วรอยแห่งวัย ใครๆเขาก็มี อยู่ที่ว่าจะปกปิดกันยังไง
ปกปิดความลับอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วย RAN Cosmetic มีวางขายแล้วที่ อีฟ แอนด์ บอย ทุกสาขา
RAN Cosmetic.